สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kru Jai ใจดีนะคะ วันนี้ Kru Jai จะพาเพื่อนๆมารู้จักกับต้นคลาสซูล่าหรือต้นไม้ดูดเงินดูดทองนะคะ เป็นต้นไม้ที่เพิ่มพลังบวก ดูดเงินเข้าบ้านนะคะ ต้นไม้ชนิดนี้นะคะ ถือว่าเป็นต้นไม้สวรรค์หรือต้นไม้ที่เราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าใบเงินนะคะ ต้นคลาสซูล่ามีใบสีเขียวสวยงาม ใบหนาเรียบเนียน เวลาออกดอกจะออกดอกเป็นสีชมพูหรือสีขาว ลักษณะคล้ายรูปดาว ดอกจะออกในช่วงฤดูหนาว ต้นคลาสซูล่าหรือต้นดูดเงินดูดทอง หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเศรษฐีดูดเงิน เป็นสัญลักษณ์ของความโชคดี เรื่องการเงินตามศาสตร์ฮวงจุ้ย มีความเชื่อว่าให้นำต้นดูดเงินดูดทองตั้งไว้ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ จะส่งผลต่อโชคลาภของเจ้าของของคนในบ้านนะคะ มีความเชื่อว่าจะส่งผลต่อโชคลาภและมีความร่ำรวย ซึ่งเชื่อกันว่ายิ่งใบมากยิ่งโชคดีนะคะ ต้นคาซูล่าเป็นต้นไม้ที่นิยมปลูกกันทั่วโลก ทางด้านประเทศสโลวาเกียนะคะ เชื่อกันว่าต้นคลาซูล่าหรือต้นดูดเงินดูดทองที่บ้านเราเรียกนี่แหละนะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือเศรษฐีดูดเงินนะคะ ประเทศสโลวาเกียเชื่อว่าจะนำความมั่งคั่งร่ำรวยมาสู่ครอบครัว ส่วนทางโปแลนด์เรียกต้นคาซูล่าว่าเป็นต้นไม้ที่นำมาซึ่งความสุขที่ยั่งยืน ส่วนในประเทศไทยของเรานะเชื่อว่าต้นคลาซูล่าเป็นต้นไม้สวรรค์ หรือต้นใบเงิน จะนำมาซึ่งความโชคดีร่ำรวยเงินทอง และมีความก้าวหน้าในการทำงาน ส่วนทางด้านประเทศจีนก็มีความเชื่อว่าต้นคลาซูล่าหรือต้นดูดเงินดูดทองหรือเรียกอย่างหนึ่งว่าเศรษฐีดูดเงินนี้นะคะ เป็นต้นไม้มงคล เป็นสัญลักษณ์แห่งความโชคดี และในเรื่องเกี่ยวกับการเงินการทองนะคะ นิยมนำต้นคาซูล่าไปมอบให้เป็นของขวัญขึ้นบ้านใหม่ หรือเป็นของขวัญสำหรับการเริ่มต้นงานใหม่นะคะ สำหรับการเริ่มต้นการทำงานหรือกิจการร้านค้าที่เปิดร้านใหม่นิยมนำต้นคลาสซูล่าหรือต้นดูดเงินดูดทองไปมอบเป็นของขวัญนะคะ แล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งของต้นคลาสซูล่าก็คือ ช่วยขจัดพิษและกลิ่นของพวกทินเนอร์ กลิ่นที่เหม็นๆ กลิ่นหมึกพิมพ์ กลิ่นอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งพวกทินเนอร์หรือกาวหรือ สิ่งต่างๆเหล่านี้ ต้นคลาสซูล่าจะช่วยกำจัด เป็นไม้ฟอกอากาศนะคะได้ถึง 90% นะคะ สารเหล่านี้พวกทินเนอร์ พวกหมึกพิมพ์ พวกอะไรเนี่ยนะคะ จะส่งผลทำให้กดประสาท แล้วก็หัวใจเต้นผิดจังหวะ ถ้าเราปลูกต้นคลาสซูล่าไว้นะคะ จะสามารถเป็นไม้ฟอกอากาศนะคะ ฟอกก็คือฟอกอากาศทำให้อากาศภายในบ้านเรือนภายในห้องของเราน่ะ สะอาดนะคะ ลดมลพิษได้ถึง 90% นะคะเพื่อนๆ เราจะเห็นว่า สรรพคุณมากมายเยอะแยะมากมายความดีมากมายความเชื่อต่างๆนะคะของต้นคลาสซูล่านะคะ มีเยอะแยะนะคะตามความเชื่อนะคะ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ เพื่อนๆก็ ถ้าจะหาต้นไม้ฟอกอากาศมาปลูกในบ้านเพื่อความเป็นมงคลโชคลาภดูดเงินดูดทองเข้าบ้านนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของความโชคดีเป็นต้นไม้แห่งสวรรค์นะคะ เป็นทูตสวรรค์นะคะ ก็ควรจะนึกถึงต้นคลาสซูล่านี้แหละนะคะ เพื่อนๆออกดอกสวยงามด้วยนะคะ เป็นสีชมพู เป็นดาว5แฉกเลยนะคะ อันนี้เป็นสีชมพู ต้นคลาสซูล่านี่จะอวบน้ำนะคะเพื่อนๆ อวบน้ำการดูแลรักษาก็ สังเกตถ้าดินชื้นก็ไม่รดน้ำค่ะ ถ้าดินไม่ชื้นก็รดน้ำสัปดาห์ละ1ครั้งก็พอนะคะ เป็นต้นไม้ที่ดูแลง่ายรักษาง่ายนะคะ ที่สำคัญก็คือสามารถฟอกอากาศได้นี่แหละนะคะ ความโชคดีเราเชื่อเราก็จะโชคดีอยู่แล้วนะคะ ดูดเงินดูดทองเข้าบ้าน ค่ะเพื่อนๆ Kru Jai ขอฝากคลิปคาซูล่าต้นไม้แห่งสวรรค์เป็นทูตแห่งสวรรค์นะคะ ครอบจักรวาลนำความโชคดีมาสู่บ้านเรือนนะคะ ให้เรามีความโชคดีมีเงินมีทองไหลเข้าบ้านนั่นแหละนะคะ แล้วลักษณะก็คือสวยงามนะคะ เมื่อเราเห็น ต้นไม้สีเขียวสวยงามแล้วก็มีความสุขนะคะเพื่อนๆ Kru Jai ขอฝากคลิปคาซูล่าหรือต้นดูดเงินดูดทองเศรษฐีดูดเงินนี้ ไว้ให้เพื่อนๆได้รับชมเพื่อนำพาความโชคดีนำพาความ มีโชคมีลาภนำพาความร่ำรวยนำพาเงินทองมาสู่บ้านเรือนของเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ด้วยรักและปรารถนาดีจาก Kru Jai ใจดีนะคะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขร่ำรวย ดูดเงินดูดทองเข้าบ้าน มองต้นไม้สวยๆ แล้วก็ มีจิตใจที่มีความสุขนะคะเพื่อนๆ ค่ะเพื่อนๆต้นคลาสซูล่านะคะ ลักษณะของต้นคลาสซูล่านี้ต้นดูดเงินดูดทองนี้นะคะ จะเป็นไม้อวบน้ำนะคะเพื่อนๆจะเป็นไม้ที่ชอบอากาศเย็น อากาศหนาว Kru Jai เคยปลูกที่บ้านเรานะคะ เขาจะตายค่ะ เขาจะตายเพราะว่า รดน้ำมากแล้วก็ เขาจะเน่าอะค่ะเพื่อนๆ วิธีการแก้ก็คือให้เพื่อนๆสังเกตดินนะคะ สังเกตดิน ว่าถ้าดินชื้นเราก็ไม่ต้องรดนะคะ สัปดาห์ละครั้งก็พอนะคะ ถ้าดินแห้งเราก็รดนะคะ แล้วให้เอาเขาออกไปตากแดดนะคะ ในตอนเช้า แดดที่เหมาะสมกับเขาก็คือประมาณ 8 โมงเช้าถึง 9 โมงเช้านั่นแหละนะคะ ประมาณ 1-2 ชั่วโมง ถ้าเราทำได้ก็จะดีมากนะคะ สำหรับต้นคลาสซูล่านี้นะคะ วิธีการปลูกที่บ้านเราหลีกเลี่ยงไม่ให้เขาเน่านะคะ เพื่อนๆก็คือ ให้รดน้ำในตอนกลางคืนนะคะ ให้รดน้ำในตอนกลางคืนเพื่อเขาจะได้ไม่ร้อนนะคะ สัปดาห์ละครั้งรดตอนกลางคืนนะคะ ไม่ต้องไปรดกลางวันนะคะเพื่อนๆ ลักษณะของดอก ต้นนี้จะเป็นสีชมพูค่ะเพื่อนๆสวยงามนะคะ เป็น5แฉกเลยนะคะ ลักษณะของดอกต้นคลาสซูล่านะคะ ค่ะเพื่อนๆ Kru Jai เอาต้นคลาสซูล่ามา ให้เพื่อนๆดูมาฝากเพื่อนๆนะคะ ให้ดูเต็มๆความยาวเพื่อได้ดึงดูดทรัพย์ ดึงดูดความโชคดี ดึงดูดโชคลาภนะคะ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ เราเชื่อแล้วเราก็จะมีความสุข พอเรามีความสุข แล้วเราก็จะมีจิตใจที่ สามารถคิดในสิ่งดีๆนะคะ แล้วก็ทำประสบความสำเร็จได้นะคะ คิดไม่ดีเรายังคิดได้เลยนะคะ เพื่อนๆ ดังนั้นเราก็คิดดีๆนะคะ เราเชื่อว่าเป็นต้นไม้ดูดเงินดูดทองเข้าบ้าน ดูดความโชคดี ดูดความ ศาสตร์ฮวงจุ้ยนะคะเชื่อว่าต้นคลาสซูล่านี้นะคะเพื่อนๆเป็นศูนย์รวมของจักรวาลเลยนะคะศูนย์รวมแห่งความโชคดีทุกๆอย่างเลยนะคะ ทั้งด้านเงินทองทั้งด้านความรักนะคะ อันนี้นะคะดอกคลาสซูล่ามีความเชื่อแบบนั้นนะคะ ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยของเรานะคะที่นิยมปลูกต้นคลาสซูล่าทั่วโลกเลยนะคะเพื่อนๆ ทั่วโลกนิยมปลูกต้นคลาสซูล่า หรือต้นดูดเงินดูดทองหรือต้นใบเงินใบทองนะคะ อันนี้เป็นต้นที่ใหญ่มากๆนะคะเพื่อนๆใหญ่มากนะคะต้นใหญ่แทบจะท่วมบ้านหลังคาบ้านเลยนะคะเพื่อนๆ ค่ะเพื่อนๆมองความงามชมความงามนะคะสวยๆ แล้วก็รับความโชคดีรับเงินรับทองเจอกันคลิปหน้าค่ะเพื่อนๆบ๊ายบาย